ครับเถิทนท่านรองศาสตราจารย์รงครับครับท่านประธานที่เคารพครับผมรองศาสตราจารย์รงบุญสวยขวัญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักพลังประชารัฐอยากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธานท่านสมาชิกที่เปิดให้มียติด,ด่วนพูดคุยแสดงความคิดความเห็นถึงน้ําท่วมที่ภาคใต้เป็นน้ําท่วมที่เร่งด่วนวันนี้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือขอแสดงความเสียใจท่านประธานครับขออนุญาตขวากท่านประธานแสดงความเสียใจไปครอบครัวของผู้ไหวชนชาวใต้ที่เสียชีวิตจากภัยน้ำท่วมหลายรายครับขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของพี่น้องชาวใต้ที่สวนเสียทรัพย์สินนะครับเนื่องจากน้ำท่วมและในขณะเดียวกันขอให้กำลังใจทุกคนฝ่าฟันเรื่องน้ำท่วมคราวนี้ไปได้ครับท่านประธานที่เคารพครับเวลาพูดถึงน้ำท่วมภาคใต้ ผมคิดมีอยู่3ามประเด็นที่จะนําเรียนในที่ประชุมนี้แล้วฝากไปยังฝ่ายรัฐบาลเพื่อดําเนิน,นการแก้ไขนะครับพื้นฐานนั้นแรกเลยนะครับว่าสาเหตุน้ําท่วมภาคใต้ภูมิเนิเวศภาคใต้ท่านประธานครับน่าสนใจมากภาคใต้นะครับเป็นสันเป็นพื้นที่ยาวคาบสมุทรแต่ตรงกลางคาบสมุทรอันนั้นแหละเป็นเทือกเขาหลวงหรือเทือกเขานครศรีธรรมราชครับท่านประธานยาวจากเหนือลงใต้เวลาฝนตกมากในภาคใต้เจมอมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกหนัก อย่างเช่นที่ตกเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยตกบนภูเขาตกที่เขาหลวงนครลงน้ําที่ไหลแรงจากเขาหลวงนั้นนั้นลงฝั่งตะวันออกลงอ่าวไทยผ่านตัวเมืองต่างๆผ่านสุราษฎร์ธานีผ่านเมืองผ่านชุมชนต่างๆผมยกตัวอย่างก็แล้กันว่าผ่านนาครศรีธรรมราชตกที่เทือกเขาหลวงที่บนคีรีวง ภาพที่เมื่อกี้ที่ท่านาชินวรได้นําเสนอที่คีรีวงอันนั้นคือความแรงของน้ําเมื่อวันที่มันวันที่สองนะครับแล้วก็ลงมาสู่เมืองนครสีธรรมราชสันสันภูเขาที่อยู่ตรงกลางนักแหลมหรือด้านขวานเรานะครับทางทิศตะวันออกลงอ่าวไทยทิศตะวันตกก็เช่นเดียวกันก็จะลงไปทางอันดามันตกที่เถอกเขาหลวงก็จะลงไปที่ตรัง ลงไปที่กระบี่สิ่งเหล่านี้นะครับอันนี้คือลักษณะที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของน้ําท่วมแล้วก็จะทําให้น้ําท่วมแบบนี้ทุกปีส่วนปัจจัยที่มาเสริมให้เกิดน้ําท่วมนะครับท่านประธานครับก็คือการขยายตัวของเมืองมีการตั้งเมืองมากนะครับเมืองนครศรีธรรมราชตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกครับตะวันออกระหว่างเขาหลวงกับอ่าวไทยนะครับเพราะงั้นที่นครศรีธรรมร,ราชจะโดนน้าท่วมทุกปีสุราษฎร์ธานีก็บ่อยหาดใหญ่ก็บ่อยชุมพรก็บ่อย เพชรบุรีก็บ่อยแต่ที่บ่อยทั้งหมดเมืองเหล่านี้บางเมืองก็หายไปแล้วเดี๋ยวผมจะนําเรียนต่อไปครับแต่ที่นครศรีธรรมราชเราเนี่ยก็จะท่วมทุกปีปีที่แล้วก็ท่วมผมนําเรื่องเข้ามาคุยที่สภานี้ก็ท่วมปีนี้ก็ท่วมอีกแล้วก็คิดว่าอีกยี่สสิวันข้างหน้าก็อาจจะท่วมอีกน้ําท่วมที่ภาคใต้ครับพี่น้องสสถามผมว่าเอ๊ะบ้านอื่นเมืองอื่นเขาขาดน้ําแต่ภาคใต้น้ําท่วมเพราะมันจะท่วมเดือนพฤศจิกาธันวาอาจจะไปกลาง มกกราหลังปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่ท่วมแล้วที่นี่ก็จะท่วมมากยิ่งขึ้นเพราะบนภูเขามันมีการเปลี่ยนสภาพป่าออกมาเป็นพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวทําให้มีการดูดซับน้ําได้น้อยนี่ก็เป็นปัจจัยเสริมนะครับนอกจากนั้นนะครับปัจจัยเสริมอีกตัวหนึ่งครับก็คือโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่มีสองแบบครับท่านประธานถนนน้นทางวิ่งจากเหนือลงใต้ก็ขวางน้ํา ในขณะเดียวกันนะครับโครงสร้างพื้นฐานที่จะไปกันน้ํารองรับน้ําเพื่อบ,บริหารจัดการน้ําขนาดใหญ่แบบอ่างเก็บน้ําหรือตัวเขื่อนหรือตัวอะไรที่ควรจะมีกลับไม่มีครับท่านประธานครับนี่คือลักษณะพื้นฐานของน้ําท่วมภาคใต้ที่ซ้ํำซากทั้งเป็นปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยเสริมสองประการที่ผมนําเรียนนะครับเพราะน้ําท่วมที่นี่มันจึงท่วมเร็วนะครับน้ําลักษณะน้ําท่วมภาคใต้ไม่เหมือนภาคกลางท่วมนาน เพราะว่าจึงเกิดตำราเรื่องการบริหารจัดการน้ําท่วมยาวนานเมื่อศวรรษกว่าแต่ปกากใต้เราจะหาองค์ความรู้ตรงนี้ค่อนข้างยากนะครับอาจจะมีงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยวาลาัยลักษณ์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ําแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในการพูดถึงการบริหารจัดการน้ําน้ําที่ปกากใต้ที่ท่วมครับเร็วแรงสั้นเร็วก็คือน้นําฝนตกบนเขาหลวง จะไหลประมาณ8-10ถึงชั่วโมงจากเขาหลวงลงสู่เมืองไหลาจากภูเขาหลวงลงสู่ทุ้งสงไหลาจากภูเขาหลวงจากคีรีวงลงสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชผ่านคลองท่าดี8ดชั่วโมงครับท่านประธานครับตกเมื่อประมาณกลางคืนวันที่หนึ่งเมื่อวานวันที่สองท่วมยับเยินเลยนะครับอันนี้สิ่งที่เราเห็นเร็วแรงนะครับเพราะารนั้นการหนีการเสียชีวิตของผู้คนสภาพของการที่ไม่สามารถที่จะกู้ทรัพย์สินรถ บ้านหรือแม้กระทั่งการดำรงชีวิตอยู่เอาชีวิต้รอดก็จะต้องหนีน้ํานี่เร็วแรงแล้วก็สั้นครับท่านประธานวันนี้เรากําลังติดตามข่าวฝนตกน้อยพรุ่งนี้อาจจะหมดนะครับเพราะาระดับความรุนแรงหรือระดับความเสียหายของเราดูเหมือนจะไม่เป็นที่เข้าอกเข้าใจของคนทั่ว,วไปที่ไม่ใช่เป็นคนใต้เพราะความเร็วแรงสั้นสองวันสามวันน้ําหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏปรากฏการณ์ของน้ำที่ที่บ้านของผมที่ภาคใต้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อเกิดปรากฏการ์อย่างเี้ยท่านประธานครับการบริหารจัดการน้ําท่านประธานที่เคารพครับผมมีประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นเรื่องการบริหารจัดการน้ํามีอยู่3ประเด็นย่อยประเด็นแรกเลยครับการระบายน้ําท่านประธานครับในระยะเวลาประมาณ20กว่าชั่วโมงที่ผ่านมานี่การระบายน้ําต้องเร็วแต่นั่นแหละครับดังที่ผมเรียนแล้วว่ามันเป็นการไหลจากภูเขาลงสู่ชุมชนเมืองและก็ออกทะเลเนี่ยครับการระบายน้ําก็กระทําได้ยาก นะครับคลองมีน้อยนะครับผมยกตัวอย่างก็ได้ว่า,าจะระบายน้ําจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งอยู่ใต้บาดาลเลยหน้าองค์พระบรมธาตุนะครับถนนราชาดําเนินอยู่ใต้บาดาลเลยที่หน้าสารากลางนครศรีธรรมราชอยู่ใต้บาดาลเลยสิ่งเหล่านี้มันจะระบายยากมากนะครับเพราะงั้นจะมีหน่วยงานทหารหน่วยงานของการปับปะไวาฟ้าจะต้องมาช่วยนะครับในช่วยเบื้องต้นทั้งระบายทั้งช่วยเบื้องต้นนะครับเทศบาลปอพกู้ภัยต่างๆ จะทำกันอย่างกุลาหนมากสิ่งนี้แม้ว่าจะเกิดรายปีแต่ก็พยายาจะจะทำกันตามบนพื้นฐานของออทําตามเคยชินการบูรณาการเรื่องการระบายน้ําเราทําไม่ได้ดีดเลยสิ่งเหล่านี้ถ้าประเด็นขวากเรื่องการบริหารจัดการน้ําก็คือการระบายน้ําต้องฝึกซ้อมต้องทบทวนต้องบูรณาการโดยเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นชนประธานปอพทหารนะครับหรือแม้ทั้งกู้ภยัยนะครับสิ่งเหล่านี้ ควรจะเอาเข้ามาทบทวนนะครับเพื่อฝึกซ้อมกันไว้เพราะน้ําท่วมแบบนี้ท่านประธานที่เคารพครับจะอยู่อีก3ปีครับปีหยกสปีหยกสปีหยกหพอปีหยกหนี้ก็จะหมดแล้วนะครับผมขอนี่จะต่ออีกนิดเดียวครับท่านประธานครับเพราะงั้นนี่นี่คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ําต่อมานะครับเรื่องฟื้นฟูเยียวยานะครับตอนนี้เรื่องฟื้นฟูเยียวยานะครับในเขตชุมชนเมืองก็ต้องแยกให้ออกว่าไม่มีลักษณะที่เหมือนกับชนบท นะครับในเขตเทศบาลไม่ว่าจะเป็นบ้านท่าโพบ้านบอ่อทับน้าสถานีรถไฟบ้านตกนอกโคกหลังกัญญาณีซอยฉางบ้านช้างนะครับบ้านหลังชวัดชะเมาคลองพระเนียดมุมป้อมเหล่านี้เป็นชุมชนเมืองการฟื้นฟูเยียวยาก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ที่อยู่ข้างเมืองไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสองต้นป่าว่าปากล้วยนะครับหัวอิต นี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนี่คือการฟื้นฟูเยียวยานะครับการฟื้นฟูเยียวยาในเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารน้ําดื่มครับท่านประธานครับน้ําดื่มจะขาดทุกปีในช่วงน้ําน้ําท่วมนะครับน้าดื่มขาดในภาวะน้ําท่วมเพราะฉะนั้นเทศบาลจะต้องบริหารจัดการน้ําท่วมอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะสปายน้ําให้กับพี่น้องชาวบ้านอันนี้นะครับส่วนคนที่อยู่ในชนบทนะครับท่านประธานครับสัตว์เลี้ยง นะครับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นปลากระชังปลาดุกที่ท่าซักปลากระพงนะครับที่เป็นปลากระชังที่ท่าไร่ที่บางจากที่ปากนครสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเป็นการฟื้นฟูบูรณาเป็นการเยียวยาให้พี่น้องเหล่านี้ด้วยด้วยมาตรการที่แตกต่างกันไปนะครับสุดท้ายนะครับท่านประธานจบแล้วนะครับการบริหารจัดการเรื่องป้องกันนะครับผมขอเมื่อเช้าผมหารือครั้งหนึ่งแล้ว ปากใต้น้ําท่วมจำซากขอโครงการบริหารขนาดใหญ่เอาที่นครเมืองนครผมเป็นตัวอย่างก็ได้ที่นครน้ํายังท่วมจำซากจำซากหาดใหญ่มีคลองรอครกจนประธานทํไวาเสร็จแล้วครับที่ชุมพรที่ผมนําเรียนเบื้องต้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีโครงการพระรดำริเสร็จนะครับน้ําไม่ท่วมแล้วครับที่ชุมพรที่เพชรบุรีนะครับน้ําไม่ท่วมแล้ว เพชรบุรีชุมพรหาดใหญ่เหมือนกับน,นครที่นครนยังค้างอยู่ตอนนี้เราครอนะครับรอความสําเร็จของโครงการบรรเทาอุตกภัยน้ําเลี้ยงเมืองที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้อนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วตามไทม์ไลน์นะครับพูดง่ายจะเสร็จปีอหกหรือโอเจ็ดอย่าช้าไปกว่านี้นะครับถ้าช้ากว่านี้ก็แสดงว่าพี่น้องชาวบ้านผมจะต้องน้าท่วมอีกปีหนึ่งถ้าช้าไปอีกปีก็ท่วมปีหนึ่งถ้าช้าไป5ปีก็ท่วมห้าปีถ้าคลองนี้เสร็จ น้ำจะไม่ท่วมอันนี้หวังไว้นะครับอันที่สองนะครับขอเสนอโครงการขนาดใหญ่นะครับท่านประธานครับสนามบินสนามบินตอนนี้ที่นครนลงได้แต่พอออกจากสนามบินนะครับจะต้องใช้ยศย MC ของทหารเพื่อลําเลียงผู้คนออกจากสนามบินกลับไปบ้านนะครับบางคนลงสนามบินหนึ่งทุ่มกลับไปบ้านหน้าทุ่มเพราะค้างอยู่ในสนามบินผมขออนุญาตเสนอนะครับกรมทางหลวงเพื่อจะแก้ปัญหาที่นครเสียมราชจะต้องทํา ทางยกระดับจากทางหลวงวิ่งเข้าสนามบินเลยครับเพื่อไปรองรับกับสนามบินตัวใหม่ที่กําลังทําอันนี้ฝากเลยครับฝากรัฐบาลไปแก้ปัญหาเนื่องจากรัฐบาลได้อนุมัติร็ประมาณไปรเรียบร้อยแล้วกันดินนะครับเบรีเออร์กั้นสนามบินแม่ท่วมปีกลายนะครับน้ําท่วมสนามบินไม่ได้บินเลยที่นครปีนี้ไม่มีปัญหานี้แต่มีก็คือน้ําชาวบ้านหรือผู้โดยสารไม่สามารถเข้าออกได้ก็ทําเสียใหม่นะครับท่านประธานครับอันนั้นปนอีกอันหนึ่งอีกประการหนึ่งครับท่านประธานครับให้ กันมาทิการกิจการสภา,าเนี่ยไปเวิร์กช็อปไปพูดคุยกันดูว่าพบประมาณที่หน่วยงานต่างๆส่งไปในพื้นที่ในนครศรีธรรมราชเรื่องน้าน้าน้าทั้งหมดเนี่ยคุณมีวิธีเอานโยบายไปปฏิบัติยังไงทํำยังไงเสร็จรวดเร็วเพื่อแก้ปัญหาชาวบ้านนะครับถึงที่สุดนะครับท่านประธานครับนี่คือการป้องกันส่วนการเยียวยาสั้นๆนะครับเมื่อเช้าผมหารือแล้วนะครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาได้กรุณาลงไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะครับ ได้ใจครับชาวบ้านรอคอยชาวบ้านเลือกตั้งให้ท่านมาเป็นนายกท่านมนตรีด้วยใจวันนี้ชาวบ้านสูญเสียกําลังใจถ้าท่านลงไปท่านจะได้ใจขวากรัฐบาลเพื่อจะไปเอาใจชาวใต้โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชบ้านผมด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับกัขบขออนุญาต